รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปสู่เรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูเพียงแค่ศรัทธาอ่ะ พวกเราก็กลับมาอ่ะเปิดประวัติของพุทธดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาอ่ะ คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ได้เวลาของท่าน ท่านมาตอนนี้คือให้เรามีจิตสัมผัสว่าลูกหลานควรจะทำยังไง
เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีการแชร์ภาพถ่ายการพบหินคล้ายพญานาค จนกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อพระอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งท่านได้ขึ้นลงภูลังกาเพื่อปฏิบัติธรรม วันหนึ่งได้พบหินที่มีลายคล้ายเกล็ดงูนี้ก็ไม่ได้แปลกใจ จนได้พาลูกศิษย์ขึ้นมาดู เมื่อทุกคนเห็นต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ลักษณะของหินนั้นมีลายคล้ายเกล็ดพญานาค
ขึ้นลงขึ้นลงมาเป็นสิบปีก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นหินเกล็ดงูลักษณะคล้ายงู
นี่คือคลิปที่ถูกถ่ายไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกลุ่มลูกศิษย์ของพระอาจารย์วินิตสุเมโทรและตัวท่านเอง เมื่อเห็นว่าหินดังกล่าวมีลักษณะพิเศษและหลายต่อหลายคนถามมาว่าสถานที่นี้คือที่ใด ท่านจึงได้ตั้งชื่อถ้ำแห่งนี้ว่า ถ้ำนาคา
คือถ้ำนาคาเนี่ยแต่ก่อนมันก็ไม่มีถ้ำนาคาที่อาตมาตั้งชื่อขึ้นมาเองนี่แหละอาตมาก็ติดตลกไปนะก็ตอบติดตลกว่าถ้ำนาคา
เดือนถัดมาได้มีนักสำรวจกลุ่มหนึ่งเข้าไปที่ถ้ำแห่งนี้และก็ได้บันทึกภาพกลุ่มหินที่แปลกตาดังกล่าว และนำมาโพสต์บนสื่อออนไลน์ ผู้คนที่เห็นต่างก็ให้ความสนใจและตั้งข้อสังเกตว่าหินมีเกล็ดลักษณะดูคล้ายกับลำตัวของพญานาค จนนำไปสู่ตำนานความเชื่อ ปู่อือลือนาคราช พญานาคผู้ถูกสาปแห่งบึงโขงหลง
สวัสดีครับคชาภาพาไปดูนะครับผมทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นแบบนี้นะฮะทางช่องไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับเจอพวกเราสองคนนะครับเจ๊
แน่นอนครับทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นอย่างนี้เราจะพาท่านไปดู
ครับ ครับ
ไปดูว่าที่ไหนมีเรื่องเด็ดมีเรื่องแปลกมีที่เด็ดเด็ดที่ไหน
ถูกต้อง
ถ้าสมมติจะพูดจังหวัด ในประเทศไทย
ครับ
จังหวัดหนึ่งที่มดดำรักมาก
คือ
แล้วก็คิดว่าตัวเองอยากจะเปิดรายการนี้ด้วยจังหวัดนี้ท่านผู้ชมครับใน
ครับ
สองสาม เดือนที่ผ่านมา เราได้มีการเห็นข่าวไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวตามเว็บไซต์ต่างๆมีคนพูดถึง
ฮะ
ถ้ำนาคา คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อครับตลอดระยะเวลาเป็นสิบสิบปี
ครับ
ถ้ำนี้อยู่มาเป็นร้อยๆปีแล้วฮะ
ครับผม
แต่อยู่ดีๆเขาว่ากันว่าค่อยๆเป็นเกล็ดพญานาค
อ่าฮะ
สักพักหนึ่งเริ่มเจอส่วนหัวของพญานาค
โอ้โห
หรืองูใหญ่ตำนานมีการเล่าว่าณเมืองตรงนี้คือบึงโขงหลงฮะ
ครับ
บึงโขงหลงตรงนี้เคยเป็นเมืองต้องคำสาป
ฮะ
แล้วเขาบอกว่าคำสาปนั้นจะหมดไป
ครับ
เมื่อมีเมืองใหม่เกิดขึ้นมาบึงกาฬเป็นแค่อำเภอ
ครับ
เป็นแค่อำเภอหนึ่ง
อืม
ในจังหวัดหนองคาย
ครับ
คำว่าเมืองใหม่ณวันนี้บึงกาฬเป็นจังหวัดบึงกาฬ
อ่าฮะ
ถือว่าเป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
ถือว่าเป็นเมืองใหม่แล้ว
ถูกต้องครับเจครับ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นในเทปแรกของตามคชา
ครับ
พาไปดู
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่วังเจ้าปู่สุริยะวงศ์ชัยนคราชราชาหรือปู่อือลือฮะ เรื่องราวของปู่อือลือจะเป็นยังไงวันนี้
ครับ
เรามาร่วมหาคำตอบปู่อือลือไปพร้อมๆกันแต่อย่างแรกวันนี้ข้างในนะฮะก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรกันเราขอบวงสรวงปู่อือลือกันก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ปู่อือลือกันฮะ
ครับ
พี่เขามาจากอุทัยธานีเขาบอกว่าเขาสื่อสารกับปู่อือลือได้
เขาก็บอกว่าเป็นปู่ ปู่ปู่มาว่ายน้ำเขาว่าอย่างนี้ก็เลยเชื่อกันมาตั้งแต่นู่นมาเจอมาตลอดค่ะ
มีปรากฏการณ์นี้ตลอดตลอดทุกปีใช่ไหมครับ อ่าก็มา
สิ่งที่เห็นและไม่สามารถหาคำตอบได้ของชาวบ้านบึงโขงหลงในอดีตนั้นแม้จะไม่มีใครรู้อย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร แต่ชาวบ้านบึงโขงหลงก็เชื่อว่าสิ่งที่คุ้มครองและดูแลชาวบ้านมาโดยตลอดก็คือปู่อือลือนาคราช จากตำนานสู่ความศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ ชาวบึงโขงหลงเคารพและศรัทธาในปู่อือลือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้ตำหนักปู่อือลือนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบึงโขงหลงไม่ว่าจะออกเรือหรือมีเรื่องต้องการความช่วยเหลือก็จะมาที่ตำหนักแห่งนี้ และในทุกๆปีที่นี่จะมีการจัดพิธีบวงสรวงเจ้าปู่อือลือเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คนในชุมชนอีกด้วย
วันนี้เราได้ทำพิธีบวงสรวงใหญ่เลยเอ๊ะมีใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะใครอะหลบหน่อยเนาะอ้าว สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
คุณโตนนท์สวัสดีครับ
พระเอกของเราคุณบอสโตนนท์
กำลัง
ครับผม
เป็นแขกรับเชิญเทปที่หนึ่งเลยวันนี้
อ่า
สวัสดีคุณบอสฮะ
สวัสดีครับคุณโตนนท์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นเขาบอกว่า
สวัสดีครับคุณลุง
คุณเนี่ยแหละขอมาเป็นเกสคนแรกของรายการเรา
อ่าที่บึงกาฬ
ทำไมถึงอยากจะมาที่นี่ฮะ
คือเมื่อก่อนเคยมาทำรายการเกี่ยวกับท่องเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬแล้วฮะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะ มาร่วมพิธีใหญ่ๆแบบเนี้ยซึ่งพี่มดดำก็ให้เกียรติมาด้วย
อ่า
อ่าก็เลยมา
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราสามคนมาร่วมดำเนินรายการพร้อมๆกันเลย
ครับ
เราขอปู่อือลือปู่อือลือจริงๆไม่ใช่พญานาค
ครับ อืม
ปู่อือลือจริงๆเป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
เป็นมนุษย์อย่างเราแล้วกำเนิดปู่อือลือคืออะไร
เป็นพระพระ ท่านอวตารตรงนั้นอาจจะเป็นอวตารมาเป็นมนุษย์เป็นพระราชาสุริยวงศ์ชัย
ฮะ
เขาเป็นตระกูลพญานาคเหมือนกันแต่แต่แต่บางท่านอาจจะอวตารขึ้นมามาเป็นมนุษย์ในในครั้งหนึ่งในสมัยหนึ่ง
ปาฏิหาริย์ของปู่อือลือ
ปาฏิหาริย์ของท่านนี่มากมาย
เขาบอกว่าชาวบ้านบึงโขงหลงเนี่ยเคยเจอกันเกือบหมดแล้วจริงไหมฮะ
มากครับ เจอ เจอมากเลยครับ
ไหนใครเคยเห็นปู่อือลือขึ้นมาว่ายน้ำบ้างยกมือขึ้นหน่อย
โดยเฉพาะนางรำ
นี่
นางรำนางรำ
เนี่ย ไอ
ปาฏิหาริย์เยอะยังไงอะคุณบอสมาตรงนี้ด้วยคุณแจ็คมา
ครับ
เออเออปาฏิหาริย์ยังไงครับ
ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ของปู่อือลือแต่ละคนเป็นยังไงฮะ
ในช่วงในช่วงที่ กลายเป็นผู้ชายครับ
เวลา เวลาแต่ก่อนเนาะเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
ครับ
บางทีเราก็จะนั่งเล่นเราก็จะเห็นคลื่น บ่อยๆค่ะ
ลักษณะคลื่นไม่ใช่เป็นอย่างนี้
ไม่ค่ะ
มันขึ้นลงขึ้นลง
อย่างนี้อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้มัน
เหมือนเหมือนปิงลอย
ไหลไปเลยค่ะ ไหล บางครั้งเนาะเราไปนั่งนั่งเล่นแถวริมบึง
อะไร อะไร
เราก็จะเห็นบ่อยๆ บางคนบางคนถ้าเพื่อนไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อจะไม่เห็นนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าเป็นท่านมาว่ายน้ำให้เราดู เราจะเห็น ถ้าใครไม่เชื่อนี่จะไม่เห็นเลย
แสดงว่าชาวบ้านแถวบึงโขงลงแถวนี้
เออ
ก็เคยมีปาฏิหาริย์กับปู่อือลือกันหมดแล้ว
ค่ะ
เคยไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เคยค่ะ
เคยยังไงฮะ
ก็เห็นเหมือนกันแหละค่ะ เห็น ว่ายน้ำเห็นปู่ว่ายน้ำค่ะ
เห็นปู่ว่ายน้ำ
ค่ะ
วันนี้ปู่อือลือกับถ้ำนาคา คือเรื่องราวเดียวกันใช่ไหมฮะ
ใช่
เรื่องราวเดียวกันยังไงฮะ
ใกล้เคียงครับเพราะว่า พอเห็นว่าข้อความที่มาทำพิธีบวงสรวงนี่เขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกันอยู่
ครับ
ระหว่างถ้ำนาคากับถ้ำปู่ลือ กับท่านปู่ลือเพราะว่าท่านปู่ลือก็เคยไปไปมามาอยู่ในบริเวณนั้น
คนที่จะมาไหว้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไม่รู้อะไรเนี่ย ท่านชอบอะไรหมายถึงว่าถ้าเอาของมาถวาย
อันนี้ แต่ก่อนนะคนจะมีหัวหมูไก่เหล้าไหไก่ตัวเอามาถวายเป็นตอนหลังๆมานี่ท่านบำเพ็ญภาวนาท่านบำเพ็ญศีลท่าน เพ่งท่านให้ใช้ผลไม้แทน
ผลไม้
ผลไม้มงคลแทนส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นก่อนเราจะเริ่มอะไรเดี๋ยวเราขอบวงสรวงกันก่อน
ให้ทวยเทพเทวดาอวตารให้ลูกหลานที่มีจิตศรัทธาให้ทุกคนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นผู้สร้างคุณงามความดีในพระพุทธศาสนามีคุณค่ามีราศีมีจักรพันธรังสีจงเกิดมีโชติช่วงชัชวาลก็ด้วยเถิด
แม่ศรีนวลเป็นหนึ่งในคนที่มีนิมิตเห็นปู่อือลือซึ่งได้มาตามตนถึงจังหวัดสกลนครสอนให้ทำบายสีเพื่อมาบูชาและสามารถสื่อสารเรื่องราวต่างๆและบอกผ่านมายังมนุษย์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะถูกเปิดเผยถือเป็นเมืองใหม่ตรงตามคำสาปแช่งของพญานาคราชหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับเวลาของมัน
ครั้งหนึ่งที่มีข่าวว่าปู่มาปรากฏตัวในบึงนี่แหละฮะนั่นคือปู่อือลือหรือเปล่า
พวกเราร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเป็นพญานาคที่พวกเรารู้สึกว่า เราได้เห็นว่ามีมีมีองค์จริงๆ
ค่ะเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับว่าพวกเรามีความเชื่อเต็มร้อยอยู่แล้วยิ่งมาเห็นความมหัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์ที่ท่านกระโดดโผล่แล้วถ้าเป็นลูกคลื่นของน้ำจริงๆมันจะไม่ใช่แต่นี่เป็นลำเลยนะคะเป็นเหมือนกับว่าพวกเราโอบกอดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าใหญ่มหึมา
ชาวบ้านในละแวกนี้เคยมีประสบการณ์กับปู่อือลือกันหมดเลย
มี ไม่ได้ฝันเห็นจริงๆค่ะตรงนี้ค่ะ
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้